สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้มากินเมนู แกงขี้เหล็กจ้ะ แกงขี้เหล็กใส่หนัง งัว แล้วก็มี
Deposito's music.
มะเขือ มะแข้ง เนี่ยหนังงัว หนังวัวจ้ะพี่น้องหนังวัวหรือหนังควายอะไรนั่นแหละ <laughs> เนี่ย นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เห็นบ่พี่น้อง เอ้ยเนี่ย
Deposito's music.
เห็นบ่ หนังวัวหนังวัวหนังควายหนังวัวนะจ้ะพี่น้อง แกงใส่หนัง ภาพยนตร์หนังจ้ะพี่น้องจ๋า แกงขี้หยังแกงขี้เหล็กจ้ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กเจ้าว่าเป็นตาแซ่บบ่พุ่นน่ะเห็นบ่ เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
Deposito's music.
เอาเหยาะเลยพี่น้องมา จวดจวดน้ำกันจ้ะเห็นบ่เห็นแกงบ่ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย ซูมเข้าไปใกล้ๆมันจะได้ กินน้ำกัน ข่อยแกงใส่อันนั้นด้วยเพราะพี่น้องใส่ข้าวเบือข่อยเอาใส่อันนั้นเด้อข้าวคั่ว ผู้ใดพอชอบใส่ข้าวคั่วก็ใส่ข้าวเบือก็ได้จ้ะพี่น้องมันจะได้ข้นๆน้ำแข็งๆมันสิจ้ะ
Deposito's music.
เนี่ย ท่านผู้ใดชอบข้าวเบือก็แค่ข้าวเบือตำเลยข่อยบ่มักแม่ข่อยก็เอาข้าวคั่วเลย เพราะข่อยว่ามันหอมข้าว หอมข้าวแล้วก็ที่เอาไปคั่วแล้วก็เอามาแกงมันจังหอมว่าซั่น มักคนละอย่าง แล้วก็ใส่ผักอันนั้นพี่น้องผักอะไรผักคุณตู่พี่น้อง คุณ ตู่
Deposito's music.
ใส่เข้าไปน้ำมันจังแซ่บแล้วก็พริกโดดพริกโดดกับพริกชี้ฟ้าแหละพี่น้อง ข่อยใส่พริกชี้ฟ้าเด้อเอามาโขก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 ให้มันใส่อันเป็นเม็ดกับพอเป็นเม็ดแล้วก็ใส่อันโขกเข้าไปก็ใส่โขกเข้าไปอีกจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันจ้าจวดๆเลยนะ กินผู้เดียว เนี่ยแกงได้ กับกินผู้เดียวจ้ะบ่มีดอกเด็กน้อยบ่กินน้ำจ้ะ
Deposito's music.
กินนอกจากไข่ทอดไข่เจียวพุ่นละเด็กน้อยก็ได้หมูทอดหมูไก่ทอดพุ่นน่ะ อันนี้ยายแก้วกินผู้เดียว กินผู้เดียวพุ่นนั่นแหละกินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวอ่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อจวดจาดปัดบึ้มกินกับพี่น้องนี่แหละเรียกพี่น้องมากินน้ำแหละจังเป็นหมู่กัน มาเด้อจ้า
Deposito's music.
กินแกงขี้เหล็กจ้า อาหารดีๆอาหารบ้านๆกินแล้วกำลังดีกินแล้ว ทำให้สติปัญญาร่างกายแข็งแรงคือ อาหารอีสานพื้นเมืองเฮาเนี่ยจ้าพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวจ้าพี่น้องจ๋าเห็นบ่ แกงขี้เหล็กแซ่บๆใส่หนังงัวจ้าพี่น้องพู้นน่ะ
Deposito's music.
แซ่บๆเลยใส่ข้าวเบือข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วแทนข้าวเบือจ้ะข้นๆเลยนะพี่น้องเห็นบ่ แซ่บๆข้นๆพู้นน่ะหนังงัวข่อย มาเด้อแซ่บนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้เจ๊แก้วแกง ขี้เหล็กจ้าพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ใส่หนังงัวนี่
Deposito's music.
แกงขี้เหล็กใส่หนังงัวจ้ะพี่น้องควันห่วยๆเลย มาเด้อพี่น้องเด้อใส่มะเขือพวงใส่พริก อันน้อยพริกน้อยจ้ะพี่น้องนะ น้อยพริกอิหยังล่ะ ข่อยบ่ฮู้จักพริกอิหยัง ใส่มะเขือพวง ใส่น้ำยะนาง แล้วก็ใส่ปลาแดก ข้าวคั่ว คันผู้ใดบ่ใส่ข้าวคั่วใส่อันข้าวเบือก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เจ้าไปตำข้าวเบือเอา ข่อยใส่ข้าวคั่วจ้ะ มันจั่งหอมจ้ะ มันจั่งนัว ข่อยมักแบบคั่วแล้ว ข้าวคั่วแล้วจ้ะ ข้าวคั่วแล้ว แล้วก็มาใส่ มันจะหอมมากๆ
Deposit Photos Music.
แกงใส่มะเขือพวงนำจ้ะ เนี่ย หนังงัวจ้ะ หนังงัวเยอะๆ เลย ใส่จุๆ เลยจ้ะพี่น้อง ใส่หลายเด้พี่น้อง ข่อยใส่หนังงัวนะ ให้ข่อยใส่ ข่อยชอบน้ำแข็งๆ ไหมพี่น้อง ข่อยปวดแขน <laughs> ถ่ายได้ก็ได้ โอ้ย ว่าข่อยว่า
Deposit
พี่น้องเนาะ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อน่ะ กินแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวจ้า แซ่บๆ จ้า ก็จะกินหยังพี่น้องเอ้ย ข่อยอะ เบิดที่จะกินแล้ว เพราะว่ากินหมูทอดไก่ทอดข่อยก็อยากกินอยู่จ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งนะแม่พี่น้อง ข่อยอะกินไปมันก็ไขมันเนาะจ้ะพี่น้อง กินอย่างนี้อะ อย่างนี้ก็บ่แม่นเป็นไขมันเด้พี่น้อง ไขมันมาจากผงชูรส จากอันปลาแดกเด้เนี่ย กินอย่างเนี้ยมันก็มีเด้ไขมันเนี่ย แต่เฮาต้องกินจ้ะ หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงบ่ได้เนี่ย แต่ว่าหลีกเลี่ยงน้ำมันหมูน้ำมันพืชแต่กินหลีกเลี่ยงได้อยู่ ฟันมันก็แห้งๆ สิเด้อพี่น้องเด้อ มันเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวข่อยก็ปรุงลงเลย เสร็จแล้ว สุกแล้วจ้ะพี่น้อง สุกแล้วมันก็จะเป็นแนวนี้จ้ะ แล้วก็จะมากิน ให้กินกับเพื่อนๆ กินให้เบิ่งตอนกินเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ อย่างนี้ก็เบิ่งตอนแกงไปก่อน
Deposit Photos Music.
หนังงัวจุๆ เลยพี่น้องจ๋า มาเด้อ จวดจ้าดฟาดบึ้มนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อาหารจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อาหารมีประโยชน์กับร่างกาย หลีกเลี่ยงของทอด เห็นบ่ ไข่ หนังวัวจ้ะพี่น้อง หนังวัวนี่เป็นโปรตีนที่สูง แต่ว่าไขมันต่ำเลยจ้ะพี่น้อง มันก็เป็นไขมันแต่ว่ามันต่ำจ้ะ มันบ่คือน้ำมันพืชน้ำมันอิหยังเนาะ ควันห่วยๆ เลยพี่น้อง มาเด้อ จะแซ่บๆ นำกันจ้ะ เอ้ย ตักจุๆ จ้ะ เอ้ย พี่น้องเห็นบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันจ้ะ แซ่บๆ เลย
Deposit Photos.